ทุกคน Sayrung กลับมาห้องแล้วค่ะมะลิซ้อนที่ Sayrung อัดวิดีโอลงช่องไป เมื่อรอบวันศุกร์ที่ยี่สิบหกค่ะเช้าวันศุกร์ที่ยี่สิบหกที่ Sayrung อัดคลิปไปอ่ะ Sayrung กลับมาห้องเขาช้ำค่ะเขาช้ำเพราะอะไรคือเขาบานก่อนไงคะ เขาบานก่อนที่ Sayrung จะกลับมา Sayrung ไปสวนมาสามวันค่ะปรากฏว่านางบานแล้วดอกที่ตูมอยู่ตอนที่ Sayrung อัดคลิปเมื่อวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่ค่ะวันนี้คือวันอาทิตย์ที่ที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกสี่นางบานแล้วนางก็นางบานแล้วนางก็ช้ำสิคะไม่แน่ใจว่านางบานตั้งแต่วันเสาร์หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะนางก็เลยช้ำหรืออาจจะบานคืนวันศุกร์ก็ได้เนาะทีนี้มาดูนี่ค่ะมาริลาค่ะ มาริลากำลังบานสวยเลยค่ะไม่ช้ำสันนิษฐานว่ามาริลาน่าจะเพิ่งบานวันนี้แหละค่ะเมื่อหัวค่ำเนี่ยค่ะสวยสวยสะพรั่งเลยงามมากไม่ช้ำนะคะเดี๋ยว Sayrung จะตัดทั้งคุณมาริลาแล้วก็คุณมาริซ้อนไปถวายพระค่ะเดี๋ยวเรามาชมกันซิว่า มีช่อดอกตั้งขึ้นมาใหม่ไหม เป็นยังไงบ้างไม่อยู่หลายวันนะคะ โอเคเบื้องต้นนะคะ ไม่มีเดี๋ยวเราจะตัดแหละโอเค Sayrung จะตัดตรงนี้เลยนะนี่เห็นไหมคะ เนี่ยตัดตรงนี้ค่ะ นี่ตัดเหนือใบเหนือใบสามใบนี่ค่ะเอาคู่เดียวก็พอใบ โอเคปะเดี๋ยวนะตัดแล้วนะ เดี๋ยวนะปึ๊บอึ๊บ โอเคนี่ค่ะ ตัดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววางไว้ก่อนค่ะ นี่วางไว้นางนางช้ำนะคะช้ำพอสมควรเลย เดี๋ยวเราจะมาดูคุณมาริลาละค่ะ มาริลาค่ะ มาริลา มาริลาก็เอาตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เห็นปะเนี่ยค่ะ มาริลา Sayrung ก็ตัดประมาณกันเอาใบสองใบก็พอค่ะ เดี๋ยวจับไว้นิดนึงนะ นี่ค่ะเรียบร้อย ตัดเรียบร้อยแล้วค่ะมาริลาสวยมากเลยค่ะเนี่ยค่ะเขาน่าจะเพิ่งบานวันนี้ค่ะ สวยมากเลยคุณมาริลานะคะ อ่ะมาดูคุณมาริลาต้นนี้ซะก่อนโอเคนี่เห็นไหม Sayrung จะตัดแล้วนะ นะคะ Sayrung ก็จะตัดตรงนี้เห็นไหมคะ เห็นกรรไกรไหมเนี่ยค่ะ ตัดตรงนี้ละค่ะ อืม โอเค ตอนนี้ Sayrung ตัดมาริลาเรียบร้อยแล้วค่ะสวยมากเลยค่ะทั้งหมดห้าดอกค่ะ ห้าดอก Sayrung ตัดมาบานแล้วสองดอกค่ะ อันนี้ก็คือสามดอกค่ะ สามดอกบานหนึ่งดอก ก็มะลิซ้อนค่ะเดี๋ยวเราก็จะนำทั้งสามมะลินี้ไปถวายพระกันค่ะเดี๋ยวชมกันในคลิปถวายพระนะคะสวัสดีค่ะ